ถามมาหรือจะตอบ
แม่แม่ทำอะไร ฮะ
ย่าไปปลูกเพิ่ม
เนี่ยตัด ตัดเอาไปให้หมูกินหรืออะไร
เปล่าตัดจะไปเสียบ
เสียบ
อย่างนี้นะ
เสียบเนี่ยเหรอที่ถ่ายไว้เนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อจะขยายเพิ่ม
จะขยายเพิ่มมันไม่พอกิน อาจจะตั๊กแตนตั๊กต่าย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถไถมารถไถมาแป๊บนึง อันนี้ปลูกปลูกไว้ให้อะไรกิน
ให้ตั๊กแตนให้กระต่ายให้หมูให้วัว ต้องขยายเยอะๆค่อยๆขยายไปเรื่อยๆทีแรกก็มีหน่อยเดียว พอมันงามแล้วก็ตัดขยายออก
อ๋อ
ที่มันเป็นข้อแล้วเนี่ยตัดเอาตรงให้มันมีข้อด้วย
ไหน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 ตัดตรงไหนให้ดูหน่อย
เนี่ย ที่มัน
ตัดตรงไหนตัดตรงไหน
ที่มันมีข้อหน่อยๆเนี่ยมันจะแตกรากอย่างเงี้ยเนี่ย
ไหน
แต่เดี๋ยวพอเราไปเสียบมันก็แตกรากออกมา
ไหนให้ขอดูหน่อยตรงไหน
นี่นี่นี่ถ้ามันเป็นข้ออย่างนี้แล้วเนี่ยตัดได้
ไหนตัดไหนตัดโชว์หน่อย
นี่อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็มีข้อหน่อยนึง
ไหนขอดูหน่อยมันเป็นไง
เนี่ยมีรากมันออกง่ายอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราก็ ขยายเพิ่มแล้วเดี๋ยวมันงามเราก็ขยายออกไปอีกได้เนี่ย ซื้อมาแค่นิดเดียวเนี่ย
พอยังเนี่ย
พอแล้ว
ไหนปลูกให้ดูหน่อยปลูกให้ดูหน่อย
ปลูกได้เยอะ ปลูกได้เยอะแล้ว
ปลูกให้ดูหน่อยแล้ว อ๋อตัดใบออกด้วย
ตัดใบไปให้ตั๊กแตน
อ๋อเลี้ยงตั๊กแตนด้วยเหรอ
เลี้ยงเลี้ยงทุกอย่าง
โอ้โห เลี้ยงตั๊กแตนด้วยเนี่ย
ใช่ เลี้ยงทุกอย่างอะไรที่มันไม่ได้ซื้ออาหารเลี้ยงเพิ่ม
อ๋อ
วัวก็กินหญ้าตั๊กแตนกินหญ้า
อ๋ออันนี้ต้อง ต้องตัดยอดออกก่อนใช่ป่ะ
ใช่เอาไว้ให้ตั๊กแตนกิน
ไหนไหนปลูกให้ดูหน่อยว่าปลูกยังไง
ไปเดี๋ยวจะพาไปปลูก นี่ตัดอย่างนี้มันจะงามไวเวลามันติดแล้ว แต่บางทีที่ซื้อเขามาเขาจะทำเป็นข้อข้อมาให้ ประมาณ ไม่ถึงฝ่ามือหรอก
อ๋อนี่แม่เอาเป็นต้นเลยเหรอ
นี่เอาเป็นต้นเลยของเรามีเยอะ
นี่นี่เอาพันธุ์จากไหนเนี่ย
ซื้อมาทีแรกร้อยบาท
โอ้ร้อยหนึ่งเลยเนี่ย
ได้สองร้อยท่อน
โอ้ดูดูสวนหญ้าเขานะครับโอ้สวนหญ้าเขานะครับ ก็ไม่เยอะหรอกครับ นิดหน่อย
สองร้อยท่อนซื้อมาทีแรก หนึ่งร้อยบาท
โอ้เนี่ยเหรอปลูกเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้ปลูกเนี่ยเหรอ โอ้โห
ง่ายมาก
ไหนไหนไหนเสียบยังไงเสียบยังไงขอดูหน่อย
เนี่ย เสียบลงไปเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย เนี่ย
โอ้เอาเอาก้นมันเสียบเข้าไปเลย
ใช่เนี่ย
เอาตูดมันเนี่ยเหรอ
ใช่
แทงลงดินเนี่ยมันก็ติดละ
ติดละแค่นี้แหละ
โอ้แล้วรดน้ำยังไงเนี่ยรดน้ำปะ
โอ้เด้ หน้าแล้งเนาะถ้าหน้าฝนไม่ต้องรด เสียบแล้วก็ทิ้งเลย
โหเสียบเงี้ยเลยอย่างกับต้นหอมอ่ะ
ง่ายๆสบายสบาย
ดูดิดูดิดูดิ โอ้ เขาท่าอยู่นะ ผมจะเอาให้เต็มเลยวะเนี่ย
จะปลูกให้ได้สักไร่สองไร่มันจะได้พอกิน
เหรอ
ใช่ค่อยๆขยายไป
โอ้โห ทำเยอะดีว่ะ
มันไม่พอกินไม่ได้หรอก ไม่ไม่ต้องซื้ออาหารถ้าเลี้ยงอะไรที่ไม่ต้องซื้ออาหารมันก็อาจจะรอด ถ้าซื้อแล้วมันแป๊บเดียวก็ไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อนี่ ตัดแล้วก็เอาใบเอาไว้อย่างงี้แล้วก็เอาต้นไปปลูกต่ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใบเดี๋ยวไปให้ตั๊กแตนกิน ให้กระต่ายกิน นี่กระต่าย
นี่นะครับ การปลูกหญ้าครับปลูกหญ้าปลูกหญ้า ปลูกหญ้าเขาเอาไว้ให้ตั๊กแตนกินนะครับ แม่เอาไว้ให้ตั๊กแตนกินนะครับ นี่ครับ ไว้นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ